กิจกรรมรำลึกวีรกรรมสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ ที่บริเวณชุมชนหัวบ้านถนนสู้ศึก เขตเทศบาลอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ เทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์นำโดยนายกมลแก้วเทศ นายกเทศมนตรีเมืองประจวบคีรีขันธ์ ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จัดงานรำลึกวีรกรรมสงครามโลกครั้งที่สองถนนสู้ศึก กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ภายใต้ชื่อโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวถนนสายวัฒนธรรม โดยมีนายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดงาน มีนางกฤษณาแผ่แสงจันทร์วัฒนธรรมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสลาวุฒิลิ้มอรุณรักษ์นายกอบจประจวบคีรีขันธ์ ผู้บริหารเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โดยงานดังกล่าวได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมไปถึงชาวบ้านในพื้นที่ นักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก โดยภายในงานจัดในลักษณะบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สอง ครั้งที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่บริเวณอ่าวมะนาวและอ่าวประจวบ ผ่านบทความและภาพถ่ายเก่าๆ เพื่อเป็นการเล่าเรื่องสมัยสงครามโลก รวมไปถึงการประกวดการแต่งกายโกโบริและอังสุมาลิน การประกวดการแต่งกายย้อนยุคสไตล์ญี่ปุ่น การแข่งขันทำซูชิ การแสดงศิลปวัฒนธรรมร่วมไทยญี่ปุ่นของเยาวชน การแสดงจำลองเหตุการณ์การสู้รบระหว่างทหารไทยกองบินห้ากับทหารญี่ปุ่น นอกจากนี้ภายในงานยังมีการจำหน่ายสินค้าหัตถกรรมฝีมือพื้นบ้าน และอาหารไทยพื้นบ้านและอาหารญี่ปุ่น โดยชุมชนหัวบ้านแห่งนี้ ปัจจุบันชาวบ้านในชุมชนได้ร่วมกันอนุรักษ์อาคารไม้เก่าแก่ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ไว้ให้เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนบนถนนสู้ศึก เพื่อบอกเล่าเรื่องราวให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ รวมไปถึงนักเรียนนักศึกษา และเยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ อีกทั้งเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในพื้นที่ โดยในเขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ เคยเป็นพื้นที่สมรภูมิการสู้รบ ถนนทุกสายในเขตเทศบาลจึงมีการตั้งชื่อเรียกของถนนที่เกี่ยวเนื่องกับสงครามโลกอาทิเช่นถนนสู้ศึก ถนนสละชีพ ถนนก้องเกียรติ ถนนพิทักษ์ชาติ ถนนมหาราช และถนนไมตรีงามเป็นต้น นายกมลแก้วเทศนายกเทศมนตรีเมืองประจวบเปิดเผยว่า ที่ทางเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์จัดงานขึ้นในวันนี้เพื่อเป็นการรำลึกถึงวีรกรรมในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง และถนนสู้ศึกสายนี้ยังเป็นถนนแห่งประวัติศาสตร์ในสมรภูมิการสู้รบ และชาวบ้านในชุมชนได้พร้อมใจกันอนุรักษ์บ้านไม้เก่าแก่ไว้ ทางเทศบาลจึงได้ร่วมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง และผู้ประกอบการห้างร้านต่างๆจัดงานขึ้นในวันนี้
สำหรับการจัดงานในวันนี้นะครับรำลึกถนนสู้ศึกนะครับก็คือเป็นครั้งแรกของเทศบาลเมืองนะครับที่เราได้จัดงานรำลึกถนนสู้ศึกขึ้นนะครับโดยวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเราต้องการให้ ถนนสู้ศึกของเราเนี่ยเป็นถนนวัฒนธรรมนะครับที่ได้จดทะเบียนเป็นถนนสายวัฒนธรรมเราก็ต้องการให้นักท่องเที่ยวนะครับทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยนะครับชาวต่างชาตินะครับรวมทั้งประชาชน คนในพื้นที่ของเราเองนะครับหรือว่าทั้ง เยาวชนด้วยนะครับได้รู้จักถนน วัฒนธรรมเส้นนี้ถนนสู้ศึกนะครับว่ามีประวัติความเป็นมายังไงนะครับแล้วก็เป็นถนนที่ทรงคุณค่านะครับมีเรื่องราวซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการเอ่อเราต้องการที่จะประกาศนะครับประกาศให้ให้คนรู้ว่าเรามีถนนเส้นนี้อยู่นะครับคือในในตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือเราจะมีการใส่บาตรนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ก็ก็คือจะเป็นการใส่บาตรถนนสู้ศึกเช้าวันอาทิตย์แล้วก็จะมีของมาขายนะฮะมีของที่เป็นของชาวบ้านเป็นสินค้า เป็นสินค้าโอท็อปเป็นพืชผลเกษตรเนี่ยเอามาวางขายแต่ถ้าเกิดว่าจะมาเยี่ยมชมบ้านมาถ่ายรูปมาเดินเที่ยวเนี่ยนะฮะก็ตอนนี้เรายังไม่ได้มีมีงานอะไรที่เปิดทุกวันแต่ก็สามารถมาเดินเที่ยวชมนะฮะมาเดินดูมาเดินดูอ่ามาเดินดูบ้านเก่าได้ของเก่าได้ ทุกวันฮะ
นายเฉลิมพลอภัยรีหรืออาจารย์ไก่ ซึ่งเป็นลูกหลานทายาทวีรชนสงครามโลกครั้งที่สองเปิดเผยว่า ในฐานะที่ตนเองเป็นลูกของทายาทวีรชนที่เคยสู้รบในสมัยสงครามโลก ซึ่งเป็นคุณพ่อ คือนาวาอากาศตรีกิ่งอภัยรี บิดาในสมัยสงครามโลกขณะสู้รบเคยใช้บ้านหลังนี้เป็นที่หลบซ่อน และรักษาพยาบาลให้กับทหารที่เจ็บป่วยจากการสู้รบ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตนเองจึงมีความรู้สึกรักและภาคภูมิใจเกี่ยวกับของเก่าโบราณจึงได้สะสมของเก่าโบราณสมัยสงครามโลก รวมไปถึงคงสภาพบ้านหลังนี้ไว้จนถึงปัจจุบัน เพื่อหวังให้อนุชนรุ่นหลังประชาชนและนักท่องเที่ยวที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ โดยบ้านของตนเปิดให้ผู้ที่สนใจเข้าชม ได้ทุกวันทุกเวลา แต่ถ้าจะให้ดีควรโทรมาบอกประสานก่อนล่วงหน้า จะได้เตรียมการต้อนรับให้ดี และสำหรับผู้ที่เข้าชมก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ติดไม้ติดมือกลับบ้านด้วย ผู้ที่สนใจเข้าชมสามารถโทรมาประสานและขอเข้าชมฟรีได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สาม แปด เก้า ห้า สาม
ถนนเส้นนี้เป็นถนนประวัติศาสตร์ สงครามโลกครั้งที่สอง มีนักท่องเที่ยวจะถามตลอดว่าทำไมชื่อถนนสู้ศึก ก็เลยตอบไปว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ตอนพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกจะไป ประเทศเมียนมาได้ผ่านอ่าวมะนาวในนี้เกิดความไม่เข้าใจกันก็เลยเกิดการต่อสู้กันขึ้นก็เลยเรียกถนนสู้ศึก แต่นี้บ้านหลังนี้มันเป็นส่วนหนึ่งในสมัยสงครามนะครับ คือคุณแม่คุณพ่อเอาทหารไทยที่ได้รับบาดเจ็บมาช่วยแอบกักตัวรักษาไว้ นะครับเพื่อเพื่อไม่ให้เป็นอันตรายมากยิ่งขึ้น ก็ เป็นที่รวมของพวกบรรดาทหารทั้งหมดจะมาปรึกษากันที่นี่ให้เราเป็นเด็กๆก็ได้ฟังก็เลยว่าก็เลยมีความสนใจแล้วก็อยากจะอนุรักษ์เอาไว้ว่าให้ชนรุ่นหลังได้ศึกษาประวัติศาสตร์แล้วก็เกิดความรักชาติในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับก็เลยสะสมของเหล่านี้เอาไว้เอาไว้ให้เป็นแหล่งศึกษาครับ ยินดีเลยครับทุกเวลาครับแต่ว่าขอให้แจ้งให้ทราบล่วงหน้าจะได้เตรียมต้อนรับ ได้ได้บกไม่บกพร่องนะครับทุกวันไม่มีวันหยุด โดยมีเบอร์โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า สาม แปด เก้า ห้า สาม เรายินดีน้อมรับแล้วก็ที่จะ ให้ความบริการอย่างอย่างดีที่สุดครับผม